ผมฟิล์มสายฟ้านะครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิว เอ้ย ไม่ใช่รีวิวสิ วันนี้เราจะมาเช็คเครื่องกันนะครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไร เช็คเครื่อง
ใช่ครับ
เอาวันนี้เรามีเครื่อง125อยู่ตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
เรากำลังจะ
เครื่องเวฟ 125ครับ
ถอดฝาออก
ใช่ครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องเรา
เราจะมาเช็คสภาพกันครับ เราใช้งานมาเป็นเวลานานแล้วครับ ปีหนึ่งได้แล้วใช่ไหมครับ
เกือบปีแล้ว
เกือบปีครับว่า
คืออันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นลูกอะไรนะ
ใช่ ลูก56ครับ
56ชักเดิม
ชักเดิมครับ
ครับ เดิมหมด
เน้นใช้งานครับ
อันนี้คือ
ใช่สเต็ปใช้งาน
อันนี้ สเต็ปใช้งานครับ
ใช่
ตามคอนเซ็ปต์อันนี้เป็นคาบูเอ็นโป
ครับ
แต่พอดีผมถอดออกไปแล้ว อันนี้เป็นคาบูยี่ปาก 28ปกติ
ครับ
ก็วันนี้เราจะมา ลื้อ
มาเช็คสภาพครับหรือ
เพื่อ
เพื่อแบบว่าถ้าเกิดเก่าหรือแบบเสียหายอย่างนี้เราจะได้เปลี่ยนใหม่ครับ
โอเค
ใช่
เพื่อเราจะเดี๋ยวเราจะมี
เราจะมีทริปกันนะครับเร็วๆนี้เรียกกันโควิดสาครับ
ทริปกันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอา
ใช่
ลูก56
ใช่ครับ
อันนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณ
105บวกครับ150บวก
150หน้าใหม่ครับ
ใช่ประมาณนี้หน้าไม้นะครับ
บวกครับ อันนี้ผมใส่รถผมก็เป็นรถแบบสภาพหนักใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นรถ
รถใช้งาน
ทรงอะไรนะ
ทรง
ตลอ
ตลอเนี่ย
นี่ครับ เดี๋ยว
ตัวสภาพ
อะไรนะ
ตัวสภาพรถเอกชนครับ
แต่บางคนก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็คือเครื่องอาจจะเก่าๆหน่อยครับนี่ครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปแบบขับตอนแบบไอ้หน้าไมค์ให้ดูเลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวก็
พอดีผมยังไม่มีเวลาครับ
ว่างๆแบบรถเสร็จสมบูรณ์เดี๋ยว
อันนี้คือผมวิ่งมา เยอะเยอะแล้วล่ะครับ ก็คือวิ่งมา เกือบปีแล้ว วิ่งมาหลายหมื่นโลแล้วล่ะ ก็เลยจะ
ใช่ครับ
พอดีมันมีดังนิดหน่อย ก็เลยจะว่าจะแบบเปิดดูครับ
ใช่
ก็อันนี้ก็ต้องเป็นบอก56วาล์ว เป็นสเต็ปใช้งานเป็นวาล์วสเต็ป
ใช่ครับ
ผมไม่รู้ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เปิด port มาแล้วไอดีเสียเปิดหมดนะก็คือทำเต็มนะครับฝาเนี่ย คือทำในชุดนี้
ครับ
ก็คือ ชักเดิม
ใช่ครับ
ก็คือร่างเดิมนะครับ ถ้าคัดก็
เดี๋ยวตอนนี้ครับ Honda ครับหยอดสีครับ
นี่อะไร อะไรวะ
ใครที่อยากดูวิธีการหยอดก็ไปดูในช่องได้ครับ
เนี่ย
เราเคยทำอยู่ใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ปะ
อ๋อใช่
ใช่ไปตามดูได้ครับใครอยากรู้วิธีทำ
เรามีคลิปอยู่ ก็อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เราเพิ่งถอดลงมาจากรถนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเช็ค เปิด เช็คดูนิดหน่อย
ใช่ครับข้างใน
เช็คดูว่ามันแบบ ชำรุดอะไรมากมายครับอันนี้
สมบูรณ์อะไรมากเปล่าใช่
เราจะได้เพราะว่าเราต้องวิ่งไกลใช่ไหม
ถ้าเกิดวิ่งไกลแล้วแบบว่าเครื่องข้างในแบบเสียชำรุดอย่างนี้เราแบบเกิดอุบัติเหตุได้อะไรประมาณนี้
ใช่ กลางทางเราก็
ใช่ครับ
นี่เราก็จะ
อันตรายครับ
เพราะเราจะไปดันกันยาวๆเลย
ใช่ครับ
แช่
ดันโล
สัก10 โลเลย
ใช่ครับค้างเลย
<laughs> ได้ครับอันนี้เครื่องในสเต็ปนี้ผม
เน้นใช้งานนะเดินไกล
ถามช่างมาแล้วช่างบอกว่า ดันเลยยาวๆ
ๆชิว
อันนี้เราทำที่ ไหนนะ
ๆอ๋ออูช่างโอมเนี่ย
ช่างโอมข้าง
ช่างโอม ช่างโอม
อะไร
ฮะ
ข้าง
ช่างอะไร
ช่างโอมข้างอนามัย
ช่างโอมบางจัก
อันนี้ก็เป็น step นี้ครับก็เป็นท่อผ่า
ใช่ครับ
ผมก็มีท่อผ่าอยู่ ตอนนี้ช่างเขาเปิด port มาแล้วครบแล้ว ผมยังไม่ได้รีวิวการขี่เลย
ใช่
ทำมานานแล้วล่ะดีวิ่งไม่ได้ถ่ายคลิป
ก็ถ้าเกิดรถสมบูรณ์แบบก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวก็ให้เจ้าของช่องไปดันให้ดูครับ
เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะอะไรที่มันไม่ดีก็จะเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าเวลาไปทริปเราต้องวิ่งกันยาวๆ
เน้นปลอดภัยด้วยครับ
แช่ยาวๆใช่เราเน้นว่า
เราต้อง อันนี้ไว้ก่อน
ก็คือไม่อยากเป็นตัวถ่วงของใครครับใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คือเราไม่อยากพังกลางทาง
ใช่ครับเสียตังค์ด้วยครับ
พังกลางทางแล้วเราต้องยกกลับอะไรเงี้ยแล้วมันก็เพื่อนเราก็ต้องดันกลับอะไรเงี้ยประมาณนั้น
<laughs> เรื่องใหญ่ครับ ใช่
คือเราจะให้มันแบบ สมบูรณ์
ใช่ครับ
เพราะว่าวิ่งไปไกล อันนี้ก็ยังเป็นเดิมๆหมดนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นคลัตช์เท้าใช่ไหม
ใช่ครับคัดเท้า
คลัตช์เท้ายังจะเป็นสตาร์ทเท้าอยู่
สตาร์ทเท้าปกติครับ
อันนี้ไม่ได้มีไดมีอะไรครับสตาร์ทเท้าปกติอันนี้เป็นเวฟ R
เวฟ R 125
เวฟ R 125ของเราที่เราได้ทำคลิปไว้เยอะแล้ว
ใช่ครับของเราครับ ใช่ ไปตามดูกันได้ครับใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าอะไรเกี่ยวกับคันนี้เท่าไหร่ครับ
ไปตามดู เพราะช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป
ไม่ค่อยได้อัพคลิปครับไม่มีอะไรจะทำ
พอดี
<laughs> โควิดนะครับ
โควิดด้วยเลยก็เลยไม่ค่อยว่างครับ
สถานการณ์ไม่ไหว
ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยกันสภาพมีเครื่องมือไหม
นี่ การที่เราเปิดนะครับเรามีอุปกรณ์นะครับนี่
อุปกรณ์อะไรวะ
อุปกรณ์การเปิดนะครับนี่ครับ
รอเสริม อันนี้คือบล็อกลม
ใช่ครับบล็อกลมครับ
ลองยิงโชว์ยิงโชว์ ยิงโชว์
เฮ้ย
แรง
นั่นอ่ะเดี๋ยวว่างๆจะรีวิวอีกทีครับเครื่องนี้ว่าใช้การยังไงครับ
ว่า อันนี้ก็คืออันนี้ก็ราคา1,000 กว่าบาท 1,500 1,600ครับ
ใช่
ก็มันจะช่วยทุนแรงของเราใช่ไหมบางคนก็อาจจะเป็นบล็อกลมพวกไฟฟ้าอะไรเงี้ยแต่ของเราเป็นบล็อกลมสายเลยเพ
ใช่ครับ ใช่ครับ บล็อกลมนี่ครับ คู่กับปั๊มลมใช่
ราะว่าเรามีถังลมเรามีถังลม แต่ถ้าคนแบบไม่มีถังลมก็ เป็นบล็อกไฟฟ้ามี
ไฟฟ้า
ราคา1,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
แต่สภาพลองยิงโชว์ยิงเปิดโชว์นี่ยิงอันนี้ เดี๋ยวเราเลื่อนเลย เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยว่า step รถเราแบบทำอะไรบ้าง
เนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราเอาเครื่องวัดมาวัดเนี่ยนี่ยิงเป็นไหม
หน้า เอาไหน เป็นไงวะ
แล้วก็ดูดิออกปะบิดดูดิออกปะ
อยู่ไงเนี่ย
กดก่อน อันนี้ไม่เข้าหรือว่าออก กดดิ
ไปทางนู้นอ่ะ
ออกอ่ะลอง จับหัวด้วย
แบบเนี้ย
หมุนยิง ออกแล้วนี่ตัว
อันนี้ออกแล้วครับ
ออกอันนี้ตัว
คือตัวนี้นะครับทุกคน
ออกแล้วดึง
เอ้ยอย่างอีกหน่อยครับอีกหน่อย
เอาให้สุดเลย นี่ครับอันนี้ครับเราจะลื้อกันแบบทีละชิ้นส่วนนี่ครับ
นี่ครับ ผมก็ไม่เคยมาก่อนแล้วนี่
เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนแกะนี่ก่อนแกะออกเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าอันนี้ก็เขาก็ได้เป็นการเปิดมานะครับ
ใช่ เนี่ย
เพราะ
เนี่ย
ว่าถ้าเป็นแบบคอรีดมิโอเดิมน่าจะแบบ เล็กนิดนึง นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเลยครับ
เล็บดำครับ ผมยังไม่ได้ตัดเล็บเลย
นี่ครับนี่ก็มีการเปิดมา
ใช่
นิดหน่อย นี่ครับเดี๋ยวให้ดู port ครับ นี่ครับอันนี้เปิดมาอันนี้ก็ไม่ได้เปิดใหญ่นะเพราะว่าเป็นลูกแค่
ใช่ครับ
ลูก56 มิล
56
ประมาณนั้นก็คือเปิดใหญ่ไปก็รถวิ่งไม่ออก พอดีอันนี้เป็นสูตรของช่างแล้วผมไม่รู้ว่าเขาเปิดอะไรยังไง
บ่อดีครับ
แต่วิ่งดีครับวิ่งดีครับใช้งานปกติ
บิดยกก็บิดยก
บิดดีครับก็คือใช้งานปกติครับมาเดี๋ยวเราจะเปิดนี้ เปิดฝาวาล์ว
นี่นะครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ พอออก
ออก
เก็บน็อตได้เก็บ
ครับตัวนี้อีกที่หนึ่งครับนี่
ใช้กล่องแล้วใช้กล่อง นี่ครับอันนี้ก็จะช่วยให้เร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับว่าเราไม่ต้องมัวแบบ
หยิบกล่องมา
ใช้แบบพวกไอเนี่ยครับที่ขัน
ถ้าถามว่าบางคนไม่มีที่ตัวนี้ก็ใช้ตัวขันได้
ใช่ครับแต่ว่า
มันก็ใช้ได้เหมือนกันครับ
นานหน่อย
แต่พอดีเราต้องการความเร็ว
ทุ่นแรงครับทุ่นแรงง่ายๆ
ทุ่นแรงทุ่นแรงทุ่นแรง ใช่ครับเป็นทุ่นแรงได้อันนี้ก็
เพื่อความรวดเร็วติดกลางอีกนิดนึงครับก็ได้นะ
เดี๋ยววัดให้ดู วัดให้ดู
ลอง
นี่เวลาวัดเขาวัดมือเดียว
ผมไม่เซียนนะครับผมยังไม่เซียนครับ
อ๋อนี่
ครับ
เฮ้ย นี่ครับ
อะไรน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
เลือโป
เรามารีวิวการใช้งานให้ดูคลิปหน้าถอดไวมากเลยใช่ไหม
ปะ ใช่ครับ ใช่ครับแป๊บเดียวครับ
มาเรามี มันเป็นเครื่องทุ่นแรงครับใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือถ้าคนไม่มีก็ใช้ประแจได้ครับใช่ไหม
ช้าหน่อยครับแต่ก็ได้เหมือนกัน
มันใช้มันก็ขั้นได้เหมือนกันแต่นี้เป็นทุ่นแรงทุ่นแรงทุ่นแรง
อันนี้ทุ่นแรงครับแล้วเพื่อความรวดเร็วความสะดวกครับ
ใช่ใช่ คือเราเร็วโอเค
ใช่ครับ
ฝากติดตามช่องนะครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ